สัญญาณอาการเตือนเชื้อลงปอดแล้ว เพื่อควรต้องรีบไปโรงพยาบาล โรคระบาดเชื้อไวรัสที่เกิดขึ้นมีผลอันตรายโดยตรงกับปอดที่สำคัญของร่างกายเรา ซึ่งร้ายแรงรุนแรงมากขึ้น เราจึงควรต้องทราบสิ่งสำคัญเพื่อดูแลตัวเอง และควรต้องรีบไปโรงพยาบาล เชื้อลงปอดมีอาการเป็นอย่างไร สัญญาณอาการเตือนที่บอกว่าเชื้อลงปอดแล้วควรต้องรีบไปโรงพยาบาล มีดังต่อไปนี้ 1. มีอาการไข้ร่วมกับไอ ร่างกายอุณหภูมิ 37.5 องศาขึ้นไป เมื่อเชื้อลงไปถึงปอดเกิดปอดอักเสบมากขึ้น ไข้สูงขึ้น อาการไอเจ็บคอเพิ่มขึ้น ทั้งไอมีเสมหะหรือไม่มีเสมหะก็ถือว่าเป็นสัญญาณสำคัญคือปอดอักเสบ ซึ่งปอดติดเชื้อปอดอักเสบมีผลกับระบบหายใจ โดยเชื้อไวรัสทำให้มีการอุดกั้นต่อการแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนในปอดและการลำเลียงออกซิเจน ส่งผลให้กระแสเลือดในร่างกายไม่ได้รับออกซิเจนเต็มที่อย่างเท่าที่ควรจะเป็น คือออกซิเจนในเลือดลดต่ำลงจึงทำให้หายใจลำบาก หอบเหนื่อย 2. มีอาการหอบเหนื่อยง่ายมากกว่าปกติ เป็นอาการของปอดติดเชื้อ ซึ่งมีน้ำมีหนองในปอดมากขึ้น ทำให้ปอดมีเนื้อที่เหลือน้อยลงในการแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนลดลง ปอดทำงานผิดปกติจึงทำให้หายใจไม่เต็มที่ หายใจไม่เต็มปอด เหนื่อยง่าย เป็นภาวะปอดอักเสบ รู้สึกหายใจไม่สะดวก แน่นหน้าอก หายใจยาก ลำบากขึ้น คือจนไม่สามารถทำกิจกรรมที่เคยทำได้ ไม่ได้เหมือนเดิมนั่นเอง โดยมีวิธีทดสอบอาการเหนื่อยว่าเชื้อลงปอดแล้วหรือยัง คือโดยวิธีเดินไปมา ลุกยืน หรือลุกนั่ง 3 ครั้ง หากทำแล้วเหนื่อย หรือทำกิจกรรมต่างๆที่เคยทำ เช่น รดน้ำต้นไม้ ซักผ้า ถูบ้าน แล้วเหนื่อยกว่าปกติกว่าที่เคยเป็น เหนื่อยง่ายมากกว่าเมื่อก่อน ขึ้นลงบันได หรือออกกำลังกายเล็กน้อย ระยะหลังนี้เหนื่อยมาก เนื่องจากปกติเลือดที่ใช้แล้วในร่างกายจะไหลเข้าไปสู่ปอด ฟอกที่ปอด ฟอกให้เลือดสะอาด แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ แต่ถ้าปอดอักเสบเป็นหนองก็ไม่สามารถฟอกเลือดให้สะอาดได้อย่างเต็มที่เท่าที่ควร ซึ่งทำให้เลือดมีออกซิเจนต่ำลง จึงส่งผลทำให้ร่างกายหอบเหนื่อยมากขึ้นนั่นเอง ฉะนั้นอาการหอบเหนื่อยแนะนำต้องระวัง อย่าทำกิจกรรมหนัก งดออกกำลังกายหนัก งดทำกิจกรรมออกแรงที่หนักมาก 3. ออกซิเจนในเลือดลดลง โดยวัดค่าปริมาณออกซิเจนในเลือดด้วยเครื่องมือวัดคือ เครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้ว หรือเครื่องวัดปริมาณออกซิเจนในเลือด วิธีใช้โดยหนีบปลายนิ้ว เพราะปลายนิ้วมีเส้นเลือดฝอยที่สะดวกง่ายในการวัด โดยปกติมีค่า 95% ขึ้นไป คือถือว่าออกซิเจนในเลือดปกติดี แต่ถ้าหากค่าออกซิเจนต่ำกว่า 94% ถือว่าเป็นภาวะออกซิเจนต่ำในร่างกาย จะเป็นสัญญาณให้สงสัยเลยว่าเชื้อลงปอดแล้ว ฉะนั้นโดยอาการทั้ง3ข้อที่กล่าวมาแล้วข้างต้นเกิดร่วมกัน คือมีไข้ร่วมกับไอ หอบเหนื่อย ง่ายกว่าปกติ และออกซิเจนในเลือดลดต่ำลง ถือว่าเป็นอาการเชื้อลงปอดแล้ว เราควรต้องรีบไปโรงพยาบาลพบแพทย์ทันที 4. วิธีลดไข้ เคล็ดลับวิธีเช็ดตัวลดไข้ที่ได้ผลดีที่สุด เนื่องจากไข้เกิดจากมีการติดเชื้อ มีการอักเสบภายในร่างกาย ทำให้เผาผลาญพลังงานสูงขึ้น ร่างกายอุณหภูมิสูง จึงพยายามปรับสมดุลระบายความร้อนออกมาด้วยการขับเหงื่อเพื่อลดอุณหภูมิภายในร่างกายลง เราจึงควรทราบวิธีเช็ดตัวลดไข้ที่ถูกต้องได้ผลดีที่สุด ช่วยลดไข้ได้เร็วขึ้นถึง2เท่าเลยทีเดียว คือเช็ดตัวโดยประคบผิวหนังบริเวณจุดรวมของหลอดเลือดขนาดใหญ่ใต้ผิวหนัง คือเน้นประคบที่หน้าผาก ซอกคอ รักแร้ ขาหนีบ และที่สำคัญเช็ดทุกส่วน โดยเช็ดไปในทิศทางเข้าหาสู่หัวใจ ได้แก่ เช็ดจากปลายแขนเข้าสู่หัวใจ เช็ดจากปลายขาเข้าสู่หัวใจ รวมถึงเน้นข้อพับต่างๆ เพื่อช่วยให้ถ่ายเทความร้อนจากหลอดเลือดสู่ผิวหนังได้อย่างเต็มที่ เมื่อเช็ดตัวแล้วกินยาลดไข้ร่วมด้วยก็จะช่วยไข้ลดลงได้เร็วดีมากยิ่งขึ้น 5. ยาแก้ไอ ควรรับประทานยาแก้ไอ ยาแก้ไอละลายเสมหะ รวมทั้งยาลดไข้ เพื่อช่วยบรรเทาอาการ ระหว่างรอเตียง ให้ดื่มน้ำอุ่น ในช่วงนี้ไม่ควรดื่มน้ำเย็น 6. เมื่อเชื้อลงปอด แนะนำให้นอนคว่ำระหว่างรอเตียง การนอนคว่ำเพื่อให้ปอดไม่มีการกดทับและปอดทำงานได้ดีขึ้น เนื่องจากปอด2 ใน 3 ส่วนอยู่ทางด้านหลัง หากนอนหงายปอด2 ใน 3 ที่อยู่ทางด้านหลัง น้ำหนักตัวกับน้ำหนักของหัวใจไปกดทับบริเวณปอด ทำให้ปอดทำงานได้ไม่เต็มที่ ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ ฉะนั้นจัดท่านอนให้ปอดทำงานได้ดีขึ้น คือนอนคว่ำแล้วกอดหมอนไว้ที่หน้าอกเพื่อให้นอนสบายขึ้น และโดยให้นอนตะแคง กึ่งตะแคง กึ่งคว่ำ โน้มเอียงตัว 45 องศา มาหาเข้าหาเตียง ซึ่งการนอนคว่ำจะทำให้ปอด2 ใน 3 ที่อยู่ด้านหลัง ไม่มีการกดทับ ปอดทำงานได้ดีขึ้น ปริมาณออกซิเจนในร่างกายก็จะสูงขึ้น 7. กรณีคนท้อง หญิงผู้ที่ตั้งครรภ์ ควรให้นอนตะแคง ด้านซ้ายลง และเอียงตัวประมาณ 45 องศา เพื่อช่วยให้ปอดทำงานได้ดีขึ้น การนอนตะแคงด้านซ้าย เพราะทำให้น้ำหนักของมดลูกไม่ไปกดทับเส้นเลือดดำใหญ่ จึงทำให้เลือดไหลเวียนได้สะดวกดี ซึ่งระหว่างนอนคว่ำให้ขยับขาบ่อยๆ ให้เกิดการเคลื่อนไหว เช่น ยืดงอขา งอเข่าเข้าออก หรือยืดเหยียดปลายเท้า เพื่อช่วยการไหลเวียนเลือดดีขึ้น ช่วยป้องกันการเกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตัน 8. วิธีรับประทานอาหาร ดื่มน้ำระหว่างรอเตียง หากยังรับประทานอาหารได้ ให้พยายามรับประทานอาหารให้เพียงพอ ควรดื่มน้ำมากๆ ประมาณ 2 ลิตรต่อวัน เพื่อให้ร่างกายได้รับน้ำอย่างเพียงพอ เพื่อเลือดไม่ข้นหรือหนืด โอกาสเกิดลิ่มเลือดจะลดลง ช่วยให้ไม่เพลียหรือหน้ามืด แต่การดื่มน้ำมากเกินไปก็ไม่ดี เพราะจะส่งผลเสียทำให้เกลือแร่ในร่างกายเจือจางลง 9. ถ้ามีอาการเหนื่อยมาก ไม่ควรเข้าห้องน้ำเอง อย่าเข้าห้องน้ำระหว่างรอเตียง ควรขับถ่ายบริเวณข้างเตียงเลยดีที่สุด ใช้กระโถน กระดาษ หรืออะไรที่หาได้ คือเป็นวิธีการให้เตรียมห้องน้ำไว้ข้างเตียงดีที่สุด เช่น กระโถน คอมฟอร์ตร้อย หรือกระบอกปัสสาวะ แต่ถ้าหากจำเป็นจะเข้าห้องน้ำ ห้ามล็อกประตูเด็ดขาด และควรบอกคนอื่นๆในครอบครัวด้วย ที่สำคัญมากที่สุดคือ ควรหมั่นติดต่อญาติ ครอบครัว หรือคนใกล้ชิดอย่างสม่ำเสมอ ไว้ตลอดเวลา เพื่อช่วยติดต่อหาโรงพยาบาล ท้ายนี้จึงขอให้ทุกท่านโชคดี ปลอดภัยค่ะ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ